มาครับทุกคนในวันนี้นะครับพี่แม็กอยู่กับ smartphone รุ่นใหม่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Xiaomi 14T Pro และ Xiaomi 14T นั่นเอง smartphone รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Xiaomi ประเทศไทยนะครับล่าสุดก็ได้ launch เปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะได้ทราบสเปคแล้วก็ราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับซึ่งก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับอยากจะบอกว่าพี่แม็กก็ได้ลองใช้งาน smartphone ทั้ง2รุ่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวไงวันนี้จะมารีวิวให้ชมก็แล้วกันว่า smartphone ทั้ง2รุ่นนี้เป็นยังไงบ้างแล้วก็ทั้ง2รุ่นนี้สเปคคร่าวๆแตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้พี่แม็กจะมารีวิวให้ชมก็แล้วกันนะครับถ้าหากเราพูดถึง Xiaomi 14T Pro รุ่นนี้แล้วก็ Xiaomi 14T เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น smartphone ที่มาพร้อมกับสเปคที่เรียกได้ว่าจัดเต็มมากๆนะครับอยู่ในระดับเกือบเรือธงเลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเปคกล้องที่ทาง Xiaomi ให้มาในรอบนี้ของทั้ง2รุ่นหรือว่าจะเป็นสเปคที่ให้มาในรอบนี้ของทั้ง2รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว CPU หรือว่าระบบชาร์จไวที่ให้มาก็เรียกได้ว่าจัดเต็มเหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยนะครับในรอบนี้โดย Xiaomi 14T Pro และ Xiaomi 14T เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนหลักๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ CPU นะครับจากเดิมถ้าเป็นในรุ่น Xiaomi 14 เขาก็จะให้สเปคมาอย่าง Snapdragon 8 Gen 3 ใช่ไหมครับแต่ถ้าในรุ่น Xiaomi 14T และ Xiaomi 14T Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ CPU ของฝั่ง MediaTek อย่าง MediaTek Dimensity 9300 Plus กับ MediaTek Dimensity 8300 Ultra ถือว่าเป็นชิปเซตระดับท็อปของฝั่งมือถือเหมือนกันเร็วและแรงไม่ได้แตกต่างจากชิปเซ็ต Snapdragon มากมายอย่างเป็นนัยสำคัญนอกจากนี้ทั้ง2รุ่นนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของระบบชาร์จไวเนี่ยก็ถือว่าให้สเปคมาดุดันไม่เกรงใจค่ายอื่นเหมือนกันนะครับโดยในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องระบบชาร์จไวก็จะมาพร้อมกับชาร์จไว Hyper Charge มาให้สูงสุดถึง 120 วัตต์นะครับแล้วก็รองรับการชาร์จแบบ wireless ได้สูงสุดถึง 50 วัตต์นะครับแต่แอบเสียดายนิดนึงนะครับเขาจะไม่มีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไว 120 วัตต์แถมมาให้จะต้องไปซื้อแยกอันนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับโดย Xiaomi เขาเคลมไว้ว่านะครับ 120 วัตต์ของเขาเนี่ยนะครับจะใช้เวลาชาร์จเพียง 18 นาทีเท่านั้นตั้งแต่ 0 จนถึง 100% นะครับแล้วก็ตัว wireless charge 50 วัตต์ของเขาเนี่ยนะครับชาร์จครึ่งชั่วโมงจะได้ 50% ส่วน Xiaomi 14T นะครับก็ให้ระบบชาร์จไวมาเหมือนกันนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนลดสเปคนะครับจาก 120 วัตต์ที่รุ่นพี่ให้มาก็จะเหลือเพียงแค่ 67 วัตต์เท่านั้น แล้วก็ในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยจะไม่มีระบบชาร์จแบบ wireless มาให้ แต่ส่วนตัวคิดว่า 67 วัตต์ก็เพียงพอแล้วนะกับการใช้งานก็ถือว่าไม่ได้ชาร์จช้านะ ยังไม่หมดนะครับทุกคนในส่วนของเรื่องกล้องนะครับ Xiaomi 14T Pro แล้วก็ Xiaomi 14T เนี่ยในรอบนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งคู่นะครับ หลักๆก็คือเรื่องของการ Co-Engineer กับทาง Leica นั่นเองนะครับโดยทั้งสองรุ่นนี้นะครับผมก็จะมาพร้อมกับ Leica Lens โดยในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยตามสเปคนะครับก็จะมาพร้อมกับกล้องหลักนะครับที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Light Fusion 900 ส่วนในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Sony IMX 906 โดยทั้งสองรุ่นนี้ส่วนตัวก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปเปรียบเทียบมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวไงจะมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งใน part ของกล้องก็แล้วกัน และเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องของตัวเครื่อง Xiaomi 14T และ Xiaomi 14T Pro เนี่ยถ้าเราพูดถึงตัวเครื่องนะครับเอารุ่นท็อปกันก่อนก็แล้วกันนะครับ Xiaomi 14T Pro เนี่ยก็จะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับก็คือสี Titan Black Titan Blue แล้วก็ Titan Grey นะครับส่วนในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยก็จะเปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 4 สี สีหลัก 3 สีเหมือนกับรุ่นพี่เลยนะครับก็คือ Titan Grey Titan Black แล้วก็ Titan Blue แต่สีที่เพิ่มมาอีก 1 สีก็คือสี Lemon Green ต่อมาเรามาพูดถึงทางด้านของหน้าจอแสดงผลกันบ้างนะครับ Xiaomi 14T แล้วก็ Xiaomi 14T Pro เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของหน้าจอแสดงผลสเปคหลักๆแล้วทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าให้สเปคจอมาเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาดหน้าจอที่ให้มา 6.67 นิ้ว ให้หน้าจอมาแบบ AMOLED นะครับ Refresh Rate จอ 144 Hz ปรับความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ 4,000 nit รองรับการแสดงผลต่างๆ อย่าง Dolby Vision HDR10 Plus แล้วก็ HDR10 ส่วนค่า Touch Sampling Rate ของทั้ง 2 รุ่นที่ให้มานะครับ ตามสเปคก็จะมาพร้อมกับค่า Touch Sampling Rate อยู่ที่ 480 Hz นะครับ โดยทั้ง 2 รุ่นนะครับ ถ้าเราพูดถึงดีไซน์ภายนอกการออกแบบเนี่ยก็เรียกได้ว่าออกแบบมาได้คล้ายๆกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันก็คือเรื่องของพวกตำแหน่งเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆ พวกโมดูลกล้องเนี่ยก็เรียกได้ว่าออกแบบมาได้ไม่ได้แตกต่างกันมาก โดยรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับฝาหลังแบบเรียบๆ ส่วนในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยก็จะมาพร้อมกับฝาหลังแบบนูนๆ โดยน้ำหนักในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่หนักกว่า ให้น้ำหนักมาที่ 209 กรัม ส่วนในรุ่น Xiaomi 14T จะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ 195 กรัมนะครับแล้วก็ในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยก็จะมีตัวเครื่องที่แอบบางกว่าเล็กน้อย แล้วก็นอกจากนี้เรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นทั้ง Xiaomi 14T Pro แล้วก็ Xiaomi 14T เนี่ยก็จะรองรับมาตรฐาน IP68 เหมือนกัน พูดถึงดีไซน์ พูดถึงหน้าจอที่แตกต่างกันไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงการใช้งานแล้วก็สเปคกันแบบจริง ๆ จังๆกันดีกว่านะครับ ขออนุญาตย้อนมาพูดถึงเรื่องของชิปเซ็ตอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ Xiaomi 14T Pro เนี่ยนะครับก็อย่างที่พี่แม็กบอกไปก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 9300 Plus ส่วน Xiaomi 14T เนี่ยก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8300 Ultra ทั้ง 2 รุ่นถ้าดูจากสเปคแล้วนะครับ RAM ที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็น RAM ที่ให้มาแบบสุดเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยก็คือ LPDDR5X นะครับ แล้วก็หน่วยความจำ storage ของทั้ง 2 รุ่นที่ให้มาก็จะเป็นแบบ UFS 4.0 เหมือนกัน โดยทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ เรื่องของการใช้งานเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะรองรับการใช้งาน 5G แบบ Dual SIM เหมือนกันทั้ง 2 รุ่น แล้วก็รองรับการ support การใช้งานแบบ eSIM เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ เรื่องการเชื่อมต่อทั้ง 2 รุ่นนี้จะแตกต่างกันนิดหน่อย โดยในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยก็จะรองรับการใช้งาน Wi-Fi 7 ซึ่งในตอนนี้แน่นอนในบ้านเรายังไม่มี Wi-Fi 7 แต่ถ้าในอนาคตบ้านเรารองรับการใช้งาน Wi-Fi 7 Xiaomi 14T Pro รองรับในอนาคตแน่นอนนะครับ 1 ปี 2 ปีรุ่นนี้ซื้อไปใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ ส่วนในรุ่น Xiaomi 14T นะครับก็จะรองรับการใช้งาน Wi-Fi เป็นแบบ Wi-Fi 6E Bluetooth ทั้ง 2 รุ่นให้มาใหม่เหมือนกันก็คือ Bluetooth เวอร์ชัน 5.4 แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอเหมือนกัน แล้วก็มีระบบเสียง Dolby Atmos มาให้เหมือนกัน แบตให้มาความจุเท่ากันเลย 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ทั้ง 2 รุ่นนี้ใช้งานบน Xiaomi Hyper OS เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับ คิดว่ารุ่นที่วางจำหน่ายในประเทศไทยจะเป็น Xiaomi Hyper OS เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะจ๊ะ ส่วนพวกผลคะแนนต่างๆนะครับ จากที่พี่แม็กได้ลองทดสอบนะครับ ไหนๆก็มาทำทั้ง 2 รุ่นแล้วก็เลยลองทดสอบให้ได้ชมกัน Xiaomi 14T Pro เนี่ยนะครับก็ได้ว่าผลคะแนน AnTuTu ที่ให้มาสุดเลยนะครับ มีคะแนนอยู่ที่1,900,000 กว่าคะแนน แล้วก็ทำคะแนน GPU ได้อยู่ที่ 700,000 กว่าคะแนน Xiaomi 14T Pro เนี่ยนะครับถ้าพูดถึงสเปคดูจากผลคะแนนโดยรวมแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น smartphone ที่ให้สเปคมาแรงมากนะครับ มีคะแนน AnTuTu เกือบ 2 ล้านคะแนนเลย ส่วนในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยจากที่ได้ลองทดสอบนะครับก็จะมีคะแนนที่drop ลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากที่ได้ลองทดสอบ Xiaomi 14T เนี่ยจะทำผลคะแนน AnTuTu โดยรวมได้อยู่ที่1,300,000 กว่าคะแนน แล้วก็มีคะแนน GPU จากที่แม็กได้ลองทดสอบนะ 510,000 กว่าคะแนนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะต้องดูในส่วนของราคาวางจำหน่ายนะครับว่าทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยมีราคาวางจำหน่ายที่แตกต่างกันมากไหม เพราะว่าวันที่พี่แม็กรีวิวพี่แม็กยังไม่ทราบราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Xiaomi ประเทศไทยว่าเขาวางจำหน่ายราคาแตกต่างกันมากเท่าไหร่ ต่อมา เรื่องการเล่นเกมนะครับ Xiaomi 14T Pro กับ Xiaomi 14T เนี่ยจากที่ได้ลองทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมครับแน่นอนสเปคทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมันอยู่ในระดับสุดเรือธงอยู่แล้ว Xiaomi 14T Pro Xiaomi 14T จากที่ได้ลองนะครับไม่ว่าจะเป็น MediaTek Dimensity 9300 Plus MediaTek Dimensity 8300 Ultra จากที่ได้ลองทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ PUBG ROV Genshin Impact Call of Duty หรือจะเป็น Call of Duty Warzone ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยสามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็มีหลายๆเกมที่ทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถเปิด frame rate ได้สูงถึง 120 เฟรมเหมือนกัน หลักๆนะครับจากที่ได้ลองทดสอบเนี่ยหลักๆที่สามารถเปิด frame rate 120 เฟรมได้เหมือนกัน ก็คือเกม Mobile Legends กับ League of Legends นะครับ PUBG Xiaomi 14T Pro นะครับสามารถเปิดภาพกราฟิกเป็นระดับต่ำสุดแล้วก็เปิด 120 เฟรมได้ แต่ถ้าในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยจะเปิดได้เพียงแค่ต่ำสุดกับ 90 เฟรมเท่านั้น จากที่แม็กได้ลองทดสอบนะครับ เกม Call of Duty Mobile นะครับทั้ง 2 รุ่นสามารถเปิด frame rate ได้ 120 เฟรมเหมือนกัน เกม Genshin Impact นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้ถ้าเราปรับ High สามารถเปิดเป็นแบบ 60 เฟรมได้เหมือนกัน แล้วก็เกมที่สามารถเปิด frame rate ได้ 144 เฟรมนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้ที่เปิดได้เหมือนกันก็คือ Subway กับ Real Racing 3 นะครับเอาจริงๆเลยนะถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการเล่นเกมทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าเล่นเกมได้ดีเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับถ้าดูจาก frame rate ที่สามารถปรับได้แล้วก็เรื่องของการใช้งานหลักๆจากที่แม็กได้ลองใช้งานเนี่ยนะครับถ้าเป็นรุ่น Xiaomi 14T Pro สิ่งที่พี่แม็กรู้สึกว่าพี่แม็กชอบกว่าในรุ่นที่เป็น Xiaomi 14T ก็คือเรื่องของการปรับภาพกราฟิกนะครับตัว Xiaomi 14T Pro เนี่ยเราสามารถที่จะปรับภาพกราฟิกได้สูงกว่าปรับภาพได้สุดกว่าในรุ่นที่เป็น Xiaomi 14T นะครับ Xiaomi 14T ในบางเกมจากที่ได้ลองนะครับถ้าปรับภาพกราฟิกอยู่ในระดับเดียวกันกับรุ่นที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยก็จะมีอาการ lag ๆกระตุกให้เห็นบ้างโดยเฉพาะเกม Genshin Impact อันเนี้ยเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ทั้ง2รุ่นจากที่ได้ลองทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile ROV Call of Duty นะครับอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยสามารถเล่นเกมได้แบบลื่นไหลนะครับ frame rate ไม่แกว่ง frame rate ไม่ลดโดยเฉพาะเกม ROV เนี่ยนะครับจากที่ลองทั้ง2รุ่นอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยกันเนี่ยก็สามารถ run frame rate ได้อยู่ราวๆประมาณ 59 จนถึง 60 61 เฟรมประมาณนี้กับการอัดหน้าจอนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดูทั้ง 2 รุ่นนี้เอาไว้เล่นเกม Call of Duty Warzone นะครับจากที่เราได้ลองทดสอบทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับถ้าหวังจะปรับภาพกราฟิกสูงสุดไม่สามารถที่จะเล่นเกมได้ลื่นก็คือถ้าเกิดปรับสูงสุดเนี่ยถามว่าเล่นเกมได้ไหมเล่นได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลื่นมากนะครับแต่ถ้าเราปรับกลางๆนะครับแล้วก็เล่นแบบ frame rate แบบไม่จำกัดเนี่ยนะครับในส่วนของเกม Call of Duty Warzone เนี่ยนะครับก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นนะครับแต่ถ้าเวลาที่เราอัดหน้าจอถ้าเป็นเกม Call of Duty Warzone ย้ำว่าเกมเดียวทั้ง 2 รุ่นนี้อาจจะมีอาการ lag แล้วก็กระตุกให้เห็นบ้างเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของความร้อนจากที่ได้ลองทดสอบทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับถ้าถามว่าความร้อนแตกต่างกันไหมรุ่นที่เป็นรุ่น Pro เนี่ยส่วนตัวพี่คิดว่าแอบร้อนกว่ารุ่นที่เป็นรุ่น 14T ปกตินะครับรุ่น Pro เนี่ยนะครับจะมีอุณหภูมิที่ร้อนกว่าสักประมาณ 3-4 องศาจากที่ได้ลองวัดนะครับลองวัดด้วย AnTuTu เนี่ยจะเห็นได้ว่าในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยจะมีอุณหภูมิที่ร้อนกว่า Xiaomi 14T อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าเราเอามาทดสอบ AnTuTu พร้อมๆกันแล้วก็เปิดในห้องอุณหภูมิเดียวกันแล้วก็สุดท้ายเรื่องของระบบระบายความร้อนทั้ง2รุ่นนี้ถามว่ามีไหมมีมาให้เหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยนะครับแต่ว่าชื่อเรียกเนี่ยแล้วก็เทคโนโลยีจะแตกต่างกันนะครับ Xiaomi 14T Pro เขาจะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อน Xiaomi TD iLoop นะครับส่วนในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับระบบระบายความร้อน Xiaomi Loop Liquid Cool Technology นะครับผมก็ได้ว่าทั้ง2รุ่นนี้มีระบบระบายความร้อนใส่เข้ามาให้เหมือนกันเรื่องของการเล่นเกมเรื่องการใช้งานความลื่นไหลทั้ง2รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าลื่นๆหายห่วงซื้อเถอะรุ่นไหนก็เล่นเกมได้ลื่นเหมือนกันใช้งานได้ลื่นเหมือนกันหน้าจอความละเอียดเท่ากันอยู่ที่งบของน้องๆแล้วแหละ และต่อมานะครับสำหรับเรื่องสุดท้ายครับเรามาพูดถึงเรื่องกล้องของทั้ง2รุ่นนี้กันบ้างนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวพี่แม็กขออนุญาตพาทุกคนมาเจาะในเรื่องของสเปคของทั้ง2รุ่นนี้กันดีกว่านะครับว่ากล้องที่เขาให้มาทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยสเปคเป็นยังไงบ้าง Xiaomi 14T แล้วก็ Xiaomi 14T Pro นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องของสเปคกล้องเนี่ยก็อย่างที่พี่แม็กพูดไปนะครับผมทั้ง2รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับการ Co-Engineer กับทาง Leica นะครับสเปคกล้อง2รุ่นนี้จะแตกต่างกันนะครับหลักๆก็คือในส่วนของเซนเซอร์โดยรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยจะมาพร้อมกับเซนเซอร์ Light Fusion 900 นะครับแต่ในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยจะมาพร้อมกับเซนเซอร์ Sony IMX 906 นะครับทั้ง2รุ่นนะครับก็จะมาพร้อมกับความละเอียดกล้องเหมือนกันก็คือ50ล้านนะครับในส่วนของกล้องหลักแล้วก็มีเลนส์ telephoto มาให้50ล้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าระยะเลนส์เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับมีเลนส์ ultra wide มาให้12ล้านเหมือนกันแล้วก็มีกล้องหน้ามาให้ความละเอียดอยู่ที่32ล้านเหมือนกันนะครับหลักๆคร่าวๆจากที่ได้ลองทดสอบนะครับพวกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆพวกฟิลเตอร์ที่ให้มาเนี่ยเหมือนกับรุ่นท็อปอย่าง Xiaomi 14 เลยแต่สิ่งที่แตกต่างกันจากที่ได้ลองทดสอบนะครับก็คือตัวระยะเลนส์ที่ในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยนะครับเขาจะสามารถถ่ายภาพเป็นแบบ 0.6 1x 2x แล้วก็ 2.6 แล้วก็ 5x ได้นะครับแต่ถ้าเป็นในรุ่น Xiaomi 14T เนี่ยจะสามารถถ่ายได้แบบ 0.6 1x 2x แล้วก็ 4x เท่านั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างกันจากที่เราได้ลองทดสอบนะครับก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอในรุ่น Xiaomi 14T Pro เนี่ยจะสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 8K 30 เฟรมแต่ถ้าในรุ่นที่เป็น Xiaomi 14T เนี่ยจะสามารถถ่ายได้สูงสุดเพียงแค่ 4K 60 เฟรมเท่านั้นนะครับจากที่พี่แม็กได้ลองทดสอบนะครับแล้วก็หลักๆในส่วนของโหมดกล้องจากที่ลองทดสอบก็มีโหมดภาพยนตร์มาให้มีโหมด Pro มาให้นะครับวิดีโอนะครับรองรับการแสดงผลแบบ HDR ส่วนการถ่ายภาพแบบ Portrait จากที่ได้ลองก็เหมือนเดิมนะครับทั้ง2รุ่นนี้ก็ยังคงทำออกมาได้ดีเหมือนเดิมเหมือนกับในรุ่น Xiaomi 14 รุ่นปกติสิ่งที่แม็กชอบที่สุดก็คือการถ่ายระยะเลนส์ที่เป็น 23 35 60 แล้วก็ 75 นะครับ ตัวนี้เวลาที่เราไปถ่ายพวกสิ่งของหรือว่าไปถ่ายคนเนี่ยระยะเลนส์ที่เขาให้มาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างถูกใจพี่แม็กมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของตัวฟิลเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะมีฟิลเตอร์ของทาง Leica ที่สามารถปรับโทนสีตามที่เราชื่นชอบได้เวลาที่เราถ่ายรูปนั่นเองนะครับ ส่วนรูปที่ได้นะครับจากที่ได้ลองทดสอบถ่ายภาพเหมือนกันทั้ง2รุ่นก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับแต่อาจจะแตกต่างกันก็คือในส่วนของความสว่างแล้วก็ความสดของสีภาพที่ได้ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนลองดูกันว่าทั้ง2รุ่นนี้เอาไปถ่ายภาพเทียบกันเนี่ยทุกคนชอบรูปไหนมากกว่ากันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบที่สุดนะครับผมนอกจากการถ่ายภาพนั่นก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับเขาจะมีโหมดหนึ่งก็คือโหมดผู้กำกับนะครับที่เราสามารถถ่ายวิดีโอแบบโปรได้นะครับเราสามารถปรับ white balance เราสามารถปรับค่า F เราสามารถปรับโฟกัสเราสามารถปรับ speed shutter เราสามารถปรับค่า ISO ได้แล้วก็ที่สำคัญคือทั้ง2รุ่นนี้จากที่ได้ลองใช้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอแบบไฟล์ Log ได้นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยจากที่ได้ลองทดสอบนะครับแล้วก็การถ่ายวิดีโอของทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยจากที่ได้ลองทดสอบนะครับวิดีโอสามารถถ่ายเป็นเลนส์มุมกว้างได้ด้วยนะแล้วก็วิดีโอตอนที่เราถ่ายเนี่ยนะครับเราสามารถปรับความ beauty ความฟุ้งฟิ้งตามที่เราต้องการได้
นี่คือการทดสอบการถ่ายวิดีโอ 4K 30 ด้วยกล้องหน้านะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ นี่คือเสียงที่ได้นะฮะ นี่มาดูกันสั่นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ภาพที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แต่แม็กมองว่ามันแอบ แคบไปนิดนึงนะการถ่ายวิดีโอนะครับ
นี่คือหลักๆของ Xiaomi 14T แล้วก็ Xiaomi 14T Pro ที่พี่แม็กมาฝากในรอบนี้ การถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอในรอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีเลยนะครับจากที่ลองถ่ายภาพเทียบกันจากที่ลองเอาไปถ่ายกลางคืนนะครับทั้ง2รุ่นนี้ต้องยอมรับเลยว่ากล้องที่ให้มาสวยมากๆ จะเรียกได้ว่าระดับเดียวกันกับ Xiaomi 14 รุ่นพี่รุ่นเรือธงเขาเลยก็ว่าได้นะครับพวกโหมดฟีเจอร์การใช้งานต่างๆที่มีใน Xiaomi 14 เนี่ยก็เรียกได้ว่ายัดเข้ามาใส่ในรุ่นนี้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะพวกฟิลเตอร์ต่างๆเชื่อว่าหลายคนจะต้องชื่นชอบกันอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับกับการรีวิว Xiaomi 14T และ Xiaomi 14T Pro นะครับหวังว่าในคลิปนี้ใครที่ดู 2 รุ่นนี้อยู่จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากพี่แม็กนะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์ด้วยก็แล้วกันส่วนราคาเดี๋ยวไงถ้าทาง Xiaomi Thailand เปิดราคาแล้วเดี๋ยวแม่จะทิ้งไว้ให้ใน description ก็แล้วกันนะครับด้านล่างก็ลองไปเปิดดูกันเอาเองก็แล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าวันที่แม็กอัดเขายังไม่ได้บอกราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการมานะครับหวังว่าในคลิปนี้น้องๆจะชื่นชอบกันนะครับผมคลิปนี้แม็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ